ไปต่อกันข่าวที่สองนะครับไปชมบรรยากาศนะครับการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสังคีตสัมพันธ์นะครับผู้ชนะการแข่งขันก็ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เมเจอร์โบสาขารังสิตครับ วันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประกาศผลผู้ชนะการแข่งขันกีฬาโบว์ลิ่งการกุศลสังคีตสัมพันธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหลังจากที่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเช้านอกจากนี้ยังมีถ้วยรางวัลจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและถ้วยรางวัลของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้เปิดให้เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาและประกาศผลที่เมเจอร์โบสาขารังสิตโดยในช่วงพิธีปิดผู้ชนะการแข่งขันรับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนี้ในงานยังมีมิสทีนไทยแลนด์ปีล่าสุดน้องลูกตาลทิพรัตน์อมาตยกุลซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยามาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทั้งผู้ปกครองและก็ลูกศิษย์นะคะทั้งศิษย์เก่า และก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เพราะทุกคนเห็นว่างานนี้เป็นงานเพื่อโรงเรียนของเราค่ะเพื่อมัธยมสังคีตวิทยานะคะเพราะเป็นความมุ่งมั่นของทางสมาคมนะคะที่มีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาโรงเรียน ร่วมที่จะสร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในโรงเรียน เพราะท่านบอกว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยจะร่วมมาสนับสนุนในการที่จะทำห้องสมุดนะคะระบบไอทีนะคะที่มีศูนย์เทคโนโลยีที่จะให้ทางการศึกษาได้เจริญก้าวหน้าให้กับลูกศิษย์นะเด็กๆชาวมัธยมสังคีตวิทยาทุกคน และเพื่อน้อมเกล้าถวายแก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะก็นับว่าทุกๆฝ่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะรู้สึกว่าความสามัคคีและรวมพลังของผู้ปกครองนะคะจะมีมากและก็เห็นชัดเจนพร้อมทั้งตัวศิษย์เก่าด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชนะการแข่งขัน